อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ
ลำโพงเป็นเครื่องเสียงชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กับหูฟังเลยนะครับ โดยมีหลายขนาดให้เลือกอีกทั้งยังมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปตามวัตถุประสงค์ แล้วก็สถานที่ที่เราใช้งาน ซึ่งมีตั้งแต่ลำโพงขนาดเล็กที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลำโพงบลูทูธเพื่อให้พกพาได้ง่าย รวมไปถึงลำโพงขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ที่ให้รายละเอียดของเสียงได้มากขึ้น เพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำลำโพงยี่ห้อไหนดีในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ให้เสียงดีมีมิติในราคาที่จับต้องได้ จะมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจ ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับ เริ่มจากตัวที่ สิบ เลยครับ ลำโพง CREATIVE รุ่น Pebble Plus Speaker สองจุดหนึ่ง ลำโพงตัวนี้ให้ระบบเสียง สองจุดหนึ่ง พร้อมซับวูฟเฟอร์แยกให้เสียงสมจริงแล้วก็มีมิติเหมาะสำหรับใช้งานในพื้นที่จำกัดครับ ให้ดีไซน์เอียง สี่สิบห้า องศาช่วยให้เสียงตรงเข้าสู่หูฟัง ก็จะเพิ่มประสบการณ์การฟังที่ชัดเจนแล้วก็มีคุณภาพ ให้โหมด High Gain สามารถเพิ่มกำลังขับเป็น แปด วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ได้เมื่อใช้ร่วมกับอะแดปเตอร์ ยู เอส บี ห้า โวลต์ สำหรับการเชื่อมต่อจะเป็นแบบ Plug by Play มีพอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี ใช้งานได้ง่าย โดยที่ไม่ต้องติดตั้ง driver นั่นเองครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ตัวที่ เก้า ลำโพงพกพาไร้สาย Sony รุ่น เอส อาร์ เอส ยู แอล ที สิบ ลำโพงรุ่นนี้ให้เทคโนโลยี ยู แอล ที Power Sound ให้เสียงเบสที่หนักแน่น เหมาะสำหรับฟังเพลงหลายแนวครับ โครงสร้างแข็งแรงแล้วก็ทนทานได้รับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นในระดับ ไอ พี หกเจ็ด แล้วก็พกพาได้สะดวก มีแบตเตอรี่ในตัวใช้งานได้ยาวนานกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง รองรับการใช้งานต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องชาร์จแบตบ่อยเลยครับ รองรับการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธที่มีความรวดเร็ว แล้วก็มีเสถียรภาพสูง สัญญาณไม่หลุดง่ายนั่นเองครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สามพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาท ตัวที่ แปด AIWA Retro Plus Pro Bluetooth Speaker ลำโพงรุ่นนี้ให้การออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจจากลำโพงยุค แปดสิบ เอส เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบสไตล์วินเทจ รองรับการเชื่อมต่อ Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี แล้วก็ เอส ดี Card ที่จะฟังเพลงได้หลายอุปกรณ์นะครับ ให้เสียงที่ชัดเจนแล้วก็มีมิติทั้งย่านต่ำแล้วก็ย่านสูง เหมาะสำหรับการฟังเพลงหลากหลายแนว มีระบบ ดี เอส พี หรือว่า Digital Signal Processor นั่นก็คือการปรับแต่งให้มีเสียงคุณภาพดี ฟังเพลงได้แบบมีอรรถรสนะครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ตัวที่ เจ็ด ลำโพง เจ บี แอล Flip หก เป็นลำโพงยอดนิยมจากแบรนด์ เจ บี แอล นะครับ ประกอบไปด้วย Driver Woofer แล้วก็ Tweeter ที่แยกกันนะครับ ทำให้ได้เสียงเบสลึก แล้วก็เสียงแหลมที่ชัดเจน มีฟีเจอร์ Party Boost นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับลำโพง เจ บี แอล หลายตัวเข้าด้วยกันเพื่อเพิ่มพลังเสียงได้ มีแบตเตอรี่ในตัวใช้งานได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมง เหมาะสำหรับการใช้งานระหว่างวันโดยที่ไม่ต้องชาร์จบ่อยๆนะครับ มีมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นในระดับ ไอ พี หกเจ็ด สามารถใช้งานได้ในสภาพแวดล้อมที่เปียกชื้น หรือริมสระน้ำหรือว่าชายหาดก็ไม่มีปัญหานะครับ ให้น้ำหนักเบาพกพาง่ายด้วยนะครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณสำหรับลำโพงตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท ตัวที่ หก ลำโพง B and O รุ่น BeosoundExplore ลำโพงตัวนี้มีโครงสร้างทำจากวัสดุอลูมิเนียมอโนไดซ์แข็งแรงทนทาน มีมาตรฐานกันน้ำแล้วก็กันฝุ่นระดับ ไอ พี หกเจ็ด ให้เสียงกระจายรอบทิศทางแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เหมาะสำหรับการใช้งานในพื้นที่เปิดโล่ง ให้เสียงมีมิติ แล้วก็คมชัดนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนาน ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงเลยครับ เชื่อมต่อบลูทูธ ห้าจุดสอง ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีความเสถียรภาพสูง ตัวลำโพงมีขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา แล้วก็พกพาสะดวก ก็จะตอบโจทย์การพกพาใช้งานนอกสถานที่ได้อย่างสบายเลยครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวที่ ห้า ลำโพง Marshall Acton ทรี ต้องบอกเลยนะครับ ลำโพงรุ่นนี้ยอดนิยมตลอดกาลเลยครับ ให้ดีไซน์คลาสสิกสไตล์วินเทจ ผสมผสานระหว่างรูปลักษณ์ย้อนยุค แล้วก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยครับ มีปุ่มปรับเสียงเบส แล้วก็เสียงแหลมแยกต่างกัน สามารถปรับเสียงได้ตามความชื่นชอบ เราสามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ ห้าจุดสอง ที่มีความเสถียรภาพแล้วก็รวดเร็ว สัญญาณไม่หลุดหายไปเลยนะครับ ตัวลำโพงให้เทคโนโลยี Dynamic Loudness นะครับ รักษาคุณภาพเสียงทุกระดับความดัง ไม่เสียมิติของเสียงเลยครับ อันนี้ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ตัวที่ สี่ ลำโพง Harman Kardon รุ่น SoundSticks สี่ เป็นลำโพงที่มีดีไซน์โปร่งใสเป็นเอกลักษณ์ มีความสวยงาม ดูทันสมัยสามารถใช้งานตกแต่งบ้านได้ด้วยนะครับ ให้ระบบเสียง สองจุดหนึ่ง Channel ประกอบไปด้วย Subwoofer แล้วก็ลำโพง Centerlight ก็จะให้เสียงที่มีความสมดุล แล้วก็มีมิติโดยการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ไร้สายได้ด้วยบลูทูธอย่างง่ายดาย มีความเสถียรสัญญาณก็จะไม่หลุดง่ายด้วยนะครับ เรื่องของคุณภาพเสียงต้องบอกว่าคุณภาพเสียงแบบไพเราะ ให้เสียงที่ชัดเจน แล้วก็ละเอียดเหมาะสำหรับฟังเพลงหรือว่าชมภาพยนตร์นั่นเองครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า บาท ตัวที่ สาม Soundcore รุ่น สาม เอส Party Box Karaoke Speaker มีระบบเสียงแบบ Bass Up ให้เสียงเบสที่หนักแน่น แล้วก็ชัดเจน เหมาะสำหรับงานสังสรรค์ มีฟีเจอร์ เอ ไอ Karaoke ลบเสียงร้องอัตโนมัติ แล้วก็โหมดไกด์เสียง ช่วยให้การร้องเพลงสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวที่ใช้งานต่อเนื่องได้สูงสุด สิบสอง ชั่วโมง ทำให้ไม่ต้องชาร์จแบตบ่อย กันน้ำในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ลำโพงไร้สายนะครับ ก็จะพกพาสะดวก เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้หลากหลายชนิด แล้วก็รองรับ เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่ มื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวที่ สอง ลำโพง Active Edifier รุ่น เอส สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ เอ็ม เค สอง ลำโพงตัวนี้ให้ driver คุณภาพดี มีกำลังขับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก วัตต์ เสียงคมชัด สำหรับเสียงเนี่ยนะครับ ฟังเพลงหรือว่าชมภาพยนตร์ในระดับไฮไฟเลยครับ แล้วก็ให้ driver คุณภาพดีประกอบไปด้วย Planar Manager Tweeter ให้เสียงละเอียดแล้วก็มีมิติ มีความยืดหยุ่นในการใช้งานรองรับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล อาร์ Optical แล้วก็ ยู เอส บี ควบคุมผ่านปุ่มบนตัวลำโพง Remote Control แล้วก็แอปพลิเคชัน Edifier Connect ได้ครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ตัวที่หนึ่ง Bose รุ่น SoundLink Max Portable Speaker เป็นลำโพงที่คุณภาพเสียงดีเนื้อเสียงคมชัด แล้วก็ให้ความสมดุลเบสหนักแน่น เหมาะสำหรับฟังเพลงทุกแนวเลยครับ วัสดุทนทาน โครงสร้างทำจากซิลิโคนแล้วก็อลูมิเนียม สามารถกันน้ำแล้วก็กันฝุ่นในระดับ ไอ พี หกเจ็ด มีแบตเตอรี่ในตัวอีกนะครับ ใช้งานได้ยาวนาน ยี่สิบ ชั่วโมง รองรับการใช้งานต่อเนื่องตลอดทั้งวัน โดยที่ไม่ต้องชาร์จบ่อยๆเลยครับ ใช้งานง่ายเชื่อมต่อผ่าน เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี Type C มีความยืดหยุ่นในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆได้สบายๆครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ สิบ ลำโพงจากแบรนด์ยอดนิยม ลำโพงยี่ห้อไหนดีในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ยังน่าใช้อยู่ให้เสียงดีแล้วก็มีมิติในแต่ละแบรนด์แล้วก็ในแต่ละยี่ห้อนั้นมีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับ อยู่ที่ความชื่นชอบและก็การใช้งานของแต่ละคนแล้วล่ะนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจสามารถเช็คราคาแล้วก็กดสั่งซื้อผ่านแท็กในช่องนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ